สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมคุณตาครับสวัสดีครับ
ครับผม อ้าวสวัสดีครับ ก็ดูนี่มันกินอิ่มเสร็จแล้วมันก็นอนเลยนี่แหละนาดพวกลูกอ่ะมันอึดอัดและยังไม่ได้ปล่อยทุ่งนา
ครับผม
ออกมาตากอากาศตากแดดหน่อย
อืม
อืมเพราะมันแย่มันอยู่แต่ในนั้นมันไม่ได้เดิน
ของตัวเมื่อวานเป็นไรครับตา
โอ้ก็ตาใส่ถังน้ำเนาะ
ครับ
แต่นี่ไอ้ตัวเล็กกับมันแพ้ตัวใหญ่ตัวพอกำลังมันกินเนี่ยตัวใหญ่มันก็ไปดุนตูดน่ะ
อ๋อดุนตูด
ดุนตูดแล้วก็หัวทิ่มไปเลย
โอ้โหครับผม
ก็ชี้หางชี้เดีย
อืม
เออและอีกตัวหนึ่งไปนอนในรางอาหาร
ครับผม
นอนแล้วเอาหัวไปเกยขอบไอ้ตัวหนึ่งนอนทับอีก
ครับ
เออหายใจไม่ออกเลยเสียชีวิตไปเลยถังน้ำไอ้ถังปูนน่ะนะ
ถังปูน ถังปูนกลม
ครับแต่นี่เวลามันกินเนี่ยตัวขนาดขนาดเนี้ย
ๆครับผม
มันไปกินแล้วตัวหนึ่งมันแล้วมันเท่างัดลงถังเลยอ่ะ
ก็คือไปอยู่ในถังเลย
อยู่ในถังเลยแล้วเราก็ไม่เห็น
ตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันครับตา
กลางคืนตาก็นอนหลับเนาะห้าทุ่มแล้วมันยังตายังเดินอยู่คอกวัวเลยก็คิดว่าตายไปมันเสียชีวิตไปเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ครับ
วัวมันคงรับเคราะห์แทนเราพอเราเลี้ยงมันมาถ้าคนเราอ่ะถ้าดวงไม่มีเสียอะไรเลยอ่ะตัวเองก็จะเป็นภัย
ครับผม
พอดีทรัพย์มันเสียแทนแล้วเราก็ทำอย่างดีแล้วอ่ะคือเขาอุตส่าห์แทนเราอ่ะนะ
ครับ
เออเนี่ยก็ตาคิดไปอย่างนี้ได้ไม่เครียดไม่อะไรแล้วก็จะได้มีความระวังขึ้นอีกเยอะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเลี้ยงน้อยๆมันไม่มีปัญหาหรอก
ครับผม
ของตามันเยอะเกินมันเกินกำลังเพราะหนึ่งต้องมีคนช่วย
ครับ
ดูแลมันแล้วก็ขั้นแรกเราต้องแยกวัวให้เท่าๆกันถ้าจะเลี้ยงเยอะนะ
ครับผม
ตัวเล็กก็ให้มันอยู่ชุดเล็ก
อ๋อ
ตัวใหญ่ก็ให้มันอยู่ชุดใหญ่
ครับ
เพราะมันจะได้ไม่รังแกกันไง
ครับผม
ไอ้แม่ลูกก็ให้มันอยู่กับพวกชุดแม่ลูกไป
เป็นการป้องกันไป
อ่าต้องการไป
ครับผม
แม่ถ้าเป็นไปได้แม่ลูกก็ต้องขังคอกเดียวมันจะดีกว่า
ถ้าราคาวัวยังเป็นแบบนี้อีกนานอ่ะ จะทำยังไงครับตา ตาคิดว่าไง
ก็มันไม่เป็นไรก็แล้วก็แล้วไปมันออกลูกสองรอบมันก็ได้ทุนคืนแล้วนึกออกยังแต่ไอ้ถูกมาเราก็ซื้อถูกเราก็ขายถูกอ่ะ
ครับผม ครับผม
นึกออกยัง
ครับ
เราไม่ต้องไปฝังใจกับไอ้ตัวนั้นตัวเดิมเพราะไอ้ตัวเดิมถือว่ามันแพงแล้วเนาะ
อืม ครับผม
ก็ให้มันแพงไปแต่มันเป็นตัวเมียเนาะมันออกลูกสองครั้งมันก็เป็นวัวถูกแล้ว
ครับ
อ้าวตาก็ทำอย่างนั้นเองก็เหมือนตาซื้อวัวสมไม่ติดตาก็อ่านเกมว่าขาดทุนแล้วสองหมื่น
อดทนแล้วก็ใช้เวลา
อ๋อเพราะเราเป็นเกษตรกร
ครับผม
แต่เราก็ต้องพลิกแพลงจำไว้ว่าเราจะต้องทำยังไงอ่ะอืมอันไหนที่มันได้ผลน่ะนะ
ครับ
อืมเห็นไหมตาต้องมาเลี้ยงแม่สารพัดหมูเหมือก็เลี้ยงเออเอาทุกอย่างอันไหนดีอ่ะแต่หมูตาก็ว่า
เอาทุกอย่าง
เลี้ยงไป ถ้าตลาดมันไม่ดีเราก็ต้องหาลูกค้าเขียงอ่ะที่เขาวิ่งขายตามมันนอกอ่ะ
ครับผม
เพราะเขาจะได้กินหมูถูกเนาะ
ครับ
แต่เราต้องรักษา ไอ้โรคอ่ะต้องตรวจสอบให้ดีหนึ่งคือเราไม่ได้ เราไม่ได้เลี้ยงวัวสวยงามเนี่ยนึกออกไหม
ครับผม ครับ
ถ้าเราเลี้ยงสวยงามอ่ะมันกินอาหารเยอะ ขายไม่ได้มันก็ ขาดทุนด้วยยับไอ้วัวอาหารเนี่ยถ้าไม่ได้แสนขึ้นไปอ่ะ ไม่คุ้มค่าอาหารหรอก
ครับ อันนี้คือในมุมมองของคุณตานะครับผมอ่า
ค่าเลี้ยงอ่ะ เอาก็ทุกคนนะไม่ต้องแต่ผมผมหรอก
ครับผม
ถ้าตัวห้าหกเดือนไม่ได้แสนหนึ่งเนี่ยขาดทุน เพราะมันไม่ใช่ลูกมันกินอย่างเดียวแม่มันกิน
ครับ
เออ แล้ววันหนึ่งอ่ะมันกินไม่ต่ำกว่าร้อย ตัวหนึ่งก็ไม่เกินสามพันต่อเดือนอ่ะ
ครับผม
และถ้ามีสิบตัวหรอก เออแล้วหลายหลายเดือนไปอ่ะ ขายไม่ออกเงือบ
<laughs>
<laughs> เจ๊งเลยเจ๊งเลย
เอ ภาษาเขมรบนด้วย
ตาก็เองเงือบ
นี่ <laughs>
เงือบก็คือเสียชีวิตแหละเออเออเออ
ครับผม เอ
ตาก็ไม่ได้ไปคิดอะไรหรอกเลี้ยงไป
ครับ
นี่ตาว่ากำลังจะเลี้ยงหมูแหละ ออกลูกแล้ว
จะไปทางหมูด้วย
ก็ตาเคยเป็นลูกจ้างเลี้ยงหมูเขามาก่อน
ครับ
อืมแต่แต่นี้ลองเลี้ยงตัวเองดูมั่งแต่ก่อนตาก็กลัวแต่ไอ้เขียงนี่เนี่ยไอ้ตลาดนี่แหละ
มี เอฟ ซี ถามถึงปลาตาด้วยครับผมตอนนี้
เออ
โตขนาดไหนแล้ว
โตแล้วไปดูไหมล่ะตอนนี้ตัวละครึ่งกิโลตัวละกิโลก็มีแล้วก็
เหลือประมาณกี่ตัวอะไรครับตา
ผู้บอมไปทุ่มเต็มสระเลย
เต็มสระเลยใช่ไหม
อืมถ้าอยากจะดูก็นี่เดี๋ยวไปให้อาหารให้ดูก็ได้
ชุดนี้ตาเลี้ยงมาเป็นปีเลยใช่ไหมตา
ก็เลี้ยงเรื่อยๆตาที่จริงแล้วตาไม่คิดจะขายหรอก
เลี้ยงไม่คิดจะขายด้วย
ไว้ดู ก็ไว้ดูเล่นไปดูสิเต็มสระแน่มันน่ารักจน
นี่ เดี๋ยวคุณตาพาไปดูปลานะครับผม
เอาอ่ะ
เอฟ ซี ถามมาเยอะเหลือเกินนะครับผม
เออไปดูไปดู
เมื่อก่อนคุณตาเลี้ยงอยู่ใกล้คอกวัวนะครับ
อ๋อตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อาหารต้องให้อาหารแต่ให้มั่งไม่ให้มั่งไม่ได้ให้ทุกวัน
ครับผม วันละกี่กิโลครับตา
ก็ตาก็แล้วแต่เดินไปก็โรยหน่อย
ครับผม
แต่กลางวันมันไม่ขึ้นเยอะเท่ากลางคืน
อืม
ตัวใหญ่มันชอบขึ้นกลางคืน
ถ้ามีคนมาขอซื้อขายไหมตา
มันจับยากอะนะสอง
<laughs> จับยาก
ตาก็ไม่อยากทอดแหมันนะ
ครับ
เรื่องของเรื่องทอดแหมัน ไป
นี่ครับผม ง่ายๆ สไตล์คุณตาวิเชียร
อืมก็เนี่ยง่ายๆไม่ได้ใส่ไฟก็
ไปแล้วครับผม
ทำมา
เห็นคุณตาว่าจะเลี้ยงวัวให้ถึงอายุร้อยปีเลยนะครับผม
เออประเดี๋ยวถ้าตัวตัวเองอยู่
นี่วัวคุณตากินอิ่มก็จะนอนสบายแบบนี้แหละครับผมนี่ เมื่อก่อนปลาจะอยู่สระนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน
ก็นู่นหมูก็มี
ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกหมูคอกม้านะครับผมนี่
มานี่มันนั่นขายไปสองตัวก็ได้เงินตั้ง เท่าไหร่ล่ะ ห้าหกหมื่น มันก็ไม่ตรงนะถ้าตัวสวยก็แพง
ม้านี่ราคายังไงก็คงที่ใช่ไหม
ก็มันก็ดีขึ้นแต่ก่อนจากสองหมื่น ไอ้จากหมื่นกว่าบาทก็ได้สองหมื่นเพราะเราทับไอ้พัฒนาทับตัวดีๆขึ้นนะ
นี่ครับผมตอนนี้ย้ายปลามาอยู่นี่แล้วนะครับ
ย้ายมาอยู่นี่
อ่า นู่นเริ่มมาแล้วครับผม ไม่ค่อยได้ให้บ่อยใช่ไหมตา
ไม่ค่อยได้ให้เพราะมันไม่ได้รี เดี๋ยวก็มาหนู
ครับ
อากาศเย็น
เริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวก็มา หนุ่มไปไกล เริ่มมาแล้ว
มาแล้วครับผมเดี๋ยวผมให้ดูครับผม
นี่ตัวเล็ก ตัวใหญ่อยู่ล่าง
นี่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 
เดี๋ยวมันมากินเยอะๆมันก็มาตัวใหญ่
ครับผม
กลางคืนไอ้ช่อนตัวใหญ่เยอะมันมาลอยอ่ะ
อืม
กลางวันเดี๋ยวยังไม่มาเดี๋ยวมันก็มา
ครับ
เดี๋ยวมันได้ยินเสียงก็มา
ตอนนั้นเห็นเป็นหมื่นตัวเลยไม่ใช่ป่ะตา
เป็นอันนี้ก็เป็นหนูเต็มสระหนูทางนู้นก็มีเดี๋ยวก็มาหนูเริ่มมาแล้วหนู
ครับ นี่นี่นี่ครับผม
มันได้ยินเสียงแล้วมันมาแล้วเห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวตัวใหญ่อยู่ล่าง
โอ
เดี๋ยวมัน้มายังมันยังไม่มาเยอะ
สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากแวะเวียนมาก็
มาดูได้
มาดูได้นะครับผม
อืม
<laughs>
อืมเดี๋ยวมันก็เต็มนู่นมันดูน้ำก็เพื่อมมาแล้วเห็นไหมมันได้ยินเสียง
ครับ ขอแบ่งคุณตาได้อยู่ครับผมสักตัวสองตัว
โอ้ไอ้ทำพันมันได้อยู่
<laughs> นี่นี่นี่
อืมเดี๋ยวมันมาอีกยังไม่หมด
ครับ
มันอยู่ข้างล่างเยอะหนูลึกๆอ่ะ
อยู่ข้างล่างเยอะ
เห็นไหม
ครับผม
มันเริ่มมาแล้วเห็นไหม
นี่นี่ครับผมนี่นี่มาแล้วครับ
มาแล้วหนูมาดูแดงมันวิ่งมาหนูเห็นไหมน้ำจนกระเพื่อม
โอ้
มาแล้วเริ่มมาแล้ว มันขึ้นเต็มเลยนะ ขึ้นนี่ขึ้นเยอะ นี่เห็นไหมมันมันกลัวมันไม่กล้ามาริมที่ไหน
ครับผม
ไม่ถ้าให้ทุกวันมัน เชื่อง นี่ตาไม่ได้ให้ทุกวันหรอก ให้มันกินใบพืชมั่งอะไรมั่ง อืม ก็ดูน้ำจนเขียวอ่ะถ้าปลาไม่มีน้ำมันไม่เยอะไม่เขียว จำไว้
ครับ
ถ้าน้ำใสแสดงปลาน้อยอันนี้
ต้องปรับสภาพน้ำไหม
ไม่ต้องเรามันเขียวเองมันขี้มันอ่ะ ขี้มันมันเขียวมาเอง นุ่น ไอ้ที่มันลายดำเนี่ย ถ้าอยากได้ปลาสองสีอย่างนี้ต้องไปซื้อไอ้นั่นซื้อไอ้นินน่ะ
ปลานิล
ปลานินมาสมไอ้ทับทิม
ครับ
แล้วมันก็จะออกลายดำเป็นสีดำสีขาว สลับช่อน
โอ้มีปลาช่อนตัวใหญ่ด้วยครับผมนู่นนู่นนู่น
อืม จะมีไอ้ช่อนใหญ่ก็นี่อีกก็มี
โอ้
แต่ใหญ่เลยเลย มีไอ้ช่อนตัวละสองโลก็มี
ตามไม่ลองให้เขามาเหมายกบ่อเอา
โอ้จะเอาทำไม เอาไว้ดูเล่น
<laughs> เอาไว้ดูเล่นนะครับผม
เออ
นี่ อารมณ์เลี้ยงไว้ดูเล่น
ก็ ไปห่วงขายทำไม ขายแล้วมันไม่เห็นปลา
<laughs> จะไปห่วงขายทำไมนี่แน่นอนจริง
เออ นี่มันยังไม่มาทั้งหมดแน่กลางคืนมันถึงจะมาเยอะตาเคยให้แต่กลางคืนกลางวันมันกลัว
ครับผม ครับ
นี่แต่เดี๋ยวก็มาเนี่ยนู่นมันอยู่นู่นน้ำจนกระเพื่อมเห็นไหม
ครับผม
มันยังไม่มาได้ยินเสียงมันมาแล้วนู่น
นี่สำหรับ เอฟ ซี นะครับผมที่อยากเห็นนะครับผมนี่ มาอัปเดตให้ดูแล้ว
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซื้อเยอะหรอกครับซื้อสักถุงหนึ่งมาปล่อยปีเดียวก็ลูกมันเยอะแยะ
ตอนนั้นตาเอามาปล่อยกี่ถุงครับ
ถุงเดียวสามร้อยบาทเอง
ถุงเดียวสามร้อยบาทนะครับผม
ก็นั่นนะลูกเล็กเกิดมาเยอะแยะแล้วนั่นน่ะ
ครับผม
ไอตัวเล็กๆอ่ะ อืม
ปลาไม่ใช่จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับผม ก็คืออยู่ฝั่งนู้นด้วย
นู่น
โอ้มาแล้วตานุ่น
เห็นไหม นู่นมันมาเป็นสายนู่นเห็นไหม
นู่นนู่น ครับผม เริ่มมาแล้วครับผม นู่นนู่นนู่น
อืม
โอ้อยู่ใต้ใต้เต็มเลยครับผม
ข้างล่างลึกๆเนี่ยมันมีสองชั้นนู่นหลายชั้นนั่น
ครับ
ลูกตัวนี้เยอะแยะ และที่นี่ตาว่า เอาไปใส่ตู้ก็ได้นะเนี่ย
ครับ
มันเป็นปลาทับทิมไอปลาทับทิมมันออกสีแดงอ่ะ
โอ้โห มาแล้วครับผม โอ้โห
นู่น มันมาแล้วนู่นเรื่องกระเพื่อม
ครับผม โอ้เยอะมาก
อืม
ตอนนั้นตัวเล็กนิดเดียวในตาเนาะ
เล็กนี่มันโตแล้วนี่ถ้าดูในนี่ยังก็เล็กนะแต่ถ้าจับออกมามันก็โตนะเนี่ยแต่มันมีตัวใหญ่เยอะเราก็อย่าไปหวังแต่วัวทั้งหมดสิเลี้ยงวัวเราก็ปลูกผักปลูกอะไรไปด้วยขายผักขายอะไรนะ
ครับ ครับ
มันถึงจะได้ใช้
อย่าไปทำอย่างเดียวเลย
อย่าทำรอแต่ขายวัวอย่างนั้นก็ต้องเป็นพ่อค้าตลาดแหละ
ครับ
ซื้อเช้าค่ะ นัดนู่นนัดนี่วิ่งขายด้วยซื้อด้วยอย่างนั้น
อืม
แต่เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราไม่ได้ทำแบบนั้นนะ
ครับ
เพราะเราสงสารนะ
ก็อยากให้สู้นะครับผมทุกคนนะครับผม
ต้องสู้เลยแหละ
ครับผม
มาแล้วนู่น
เอ้
น้ำจนในนั่น
บรรยากาศชิวๆว่าวันนี้ <laughs> อันนี้เบ็ดตกปลาด้วย
ตาลองใส่ดูมันไม่กินหรอก
<laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม
ย้อนไปก็เยอะแหละ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ